เคล็ดลับความอร่อยของ Shirauo Mix Salad โทระซูชิเป็นอย่างไร นี่เป็น Shirauo Mix Salad นะครับจำหน้าตาดีๆไว้นะครับของโทระซูชินะครับ Shirauo Mix Salad เนี่ยก็เป็นอาหารทั่วไปซึ่งในร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ได้รับความสนใจสักเท่าไหร่นะครับเราปรุงมาจนได้รับรสชาติที่แบบดีเยี่ยมนะครับเราก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงให้คนได้ทาน Shirauo Mix Salad กันเยอะๆผมก็เลยคิดจานขึ้นมาคือจานใหญ่ให้น้องๆถือจานใหญ่ๆแล้วก็เดินช้าๆเพราะฉะนั้นแขกเวลาที่ผ่านไปผ่านมาก็จะถามว่าน้องๆจานใหญ่ๆนั่นคืออะไรอะไรเงี้ยก็บอก Shirauo Mix Salad แขกที่เดินเห็นปุ๊บเนี่ยเขาก็ขอหนึ่งจานเป็น signature ของที่นี่นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเผยสูตรกันนะครับว่าสลัดปลาเงินที่เลื่องชื่อนะครับแล้วก็คนนิยมชอบทานของโทระซูชิเนี่ยเป็นยังไงนะครับสลัดปลาเงินเราเนี่ยทอดปลาใหม่ทุกครั้งนะครับอันนี้คือปลาเงินนะฮะปลาเงินนี่พอมาถึงเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราจะซับให้มันแห้งนะฮะเสร็จเรียบร้อยปั๊บยังไงต่อครับเชฟ
ก็ทำการคลุกแป้งแล้วก็ลงกระทะทอดเลยครับ
คลุกแป้งไม่ให้ปลามันติดตัวนะครับแล้วมันจะได้กรอบนะครับนะปลามันจะร่วนนะฮะให้ตัวใครตัวมัน เราจะต้องทอดอย่างนี้นะครับเพื่อให้ปลานี่กรอบนะครับให้สมกับคุณภาพลูกค้าต้องทานสลัดอร่อยๆนะฮะโอ้โหสีนี่สวยมากปลาเงินนี่ต้องทอดให้มันออกสีเหลืองทองนะฮะแล้วต้องอย่าใจร้อนใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตอนนี้เชฟก็คนๆนะฮะเพื่อให้ปลาเงินเนี่ยมันพลิกตัวไปพลิกตัวมาฟังเสียงดูนะใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงครับ เริ่มเหลืองแล้วเห็นไหมครับเริ่มเหลืองทองแล้วถ้าออกเป็นสีน้ำตาลนั่นคือแสดงว่าน้ำมันนี่เป็นน้ำมันเก่าสำคัญที่สุดเลยคือน้ำมันนี่ต้อง2กระทะ3กระทะต้องเปลี่ยนละใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับผม
ความอร่อยแล้วก็ความสะอาดรวมถึงความพิถีพิถันของอาหารญี่ปุ่นเนี่ยก็คือตรงนี้ครับคือจะไม่ใช้น้ำมันทอดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่านะฮะโอ้เป็นไงครับสีออกมาเหลืองนวลสวยงามหอมมากนะครับคุณผู้ชมขออนุญาตใช้มือนะครับดูนะครับเห็นไหมครับปลานี่จะกรอบถ้าเราลองดูเห็นไหมครับไม่อมน้ำมันนะฮะนี่คือฝีมือเพราะฉะนั้นเวลาคุณทานสลัดปลาเงินเนี่ยไม่กังวลเลยว่าโอ้น้ำมันปลามันจะเยอะไหมไม่เยอะนะฮะถึงขั้นตอนในการจัดจานนะครับเชฟก็จะเช็คความสะอาดความเรียบร้อยของจานให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มเอาผักลงนะครับผักที่เราใช้ก็เราจะล้างถึง5ขั้นตอนนะครับ2ขั้นตอนแรกก็คือล้างมาจากฟาร์มที่เราใช้ด้วยกันมาตลอดเวลานะครับฟาร์มพี่ฟาร์มน้องกันนะครับเขาจะล้างเบื้องต้นคือเขาได้ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยเขาจะล้างรอบหนึ่งก่อนพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็ส่งมาที่โทระซูชิโทระซูชิเนี่ยก็จะล้างนะครับเอามาถึงปุ๊บก็ผักมาแช่น้ำอีกทีหนึ่งแช่เสร็จแล้วก็มาอีกที่นึงก็จะเด็ดใบต่อใบเนี่ยนะครับหลังจากที่เราเด็ดผักใบต่อใบเสร็จแล้วก็มาน้ำต่อมานะครับเสร็จเรียบร้อยก็มาดูว่าผักได้คุณภาพไหมอันไหนที่มันแก่ไปอันไหนที่มันไม่สะอาดก็จะถูกคัดทิ้งคัดทิ้งนะครับตอนนี้ก็จะเริ่มวางอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะครับถ้าจะให้สวยก็คือต้องจัดให้เป็นกองภูเขานะฮะ และนี่ก็คือ Shirauo Mix Salad ที่เราภูมิใจโออิชิ
ฝากติดตาม Journey กับโทนี่